ตัวนี้เป็นไฟแบล็คไลท์นะครับสำหรับเอาไว้ส่องทุ่นนะครับ นี่ครับไฟด้านหน้านะครับเป็นแสงสีฟ้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเสียบกับเป็นพอร์ต USB นะครับสามารถเสียบกับตัว power bank ได้นะครับ มีขาเหล็กขายึดมาให้นะครับแต่ตัวนี้เอามายึดติดกับตัวที่เป็นขากล้องนะครับ ลักษณะนะครับตัวแบล็คไลท์จะเป็นอย่างนี้เป็นแสงสีฟ้าเลยนะครับ ส่องไปนะครับที่ทุ่นนะครับ นี่เลยครับ ก็จะเห็นทุ่นนะครับอยู่ในน้ำนะครับ แสงสีฟ้าถ้าเราปิดนะครับเดี๋ยวเราลองปิดไฟนะครับ ปิดไฟนะครับก็จะไม่เห็นทุ่นแล้วนะครับมืดสนิทนะครับ เอาไฟส่องเข้าไปครับ เจอทุ่นแล้วครับ นี่ครับ สว่างสว่างสะท้อนแสงเลยนะครับตัวนี้ สามารถเห็นทุ่นได้ชัดเจนครับตัวนี้ ระยะส่องได้ไกลมากนะครับ ดูครับ ส่องไปถึงกำแพงบ้านนู่นเลยนะครับ ให้แสงที่ชัดเจนนะครับตัวนี้